เราขับเร็วกว่านะครับ เราก็ต้อง มีสองทางเลือกนะครับ นั่นก็คือแซง แซงขวาไปนะครับ หรือ ชะลอรถนะครับ แล้ว เราจะเลือกอย่างไหนดีนะครับ เอ่อและพี่ตั้มครับเราจะเลือกอย่างไหนดีนะครับนะครับ ก็คือนะครับ เวลาเราจะ มีสถานการณ์นะครับที่เราต้องแซงนะครับ เราดูก่อนนะครับดูขวามือครับ ว่ามีรถมาไหมนะครับถ้ามีรถมาเราอย่าเพิ่งครับเราชะลอก่อนครับ นะครับแต่ถ้าแต่ถ้าเราดูแล้วนะครับอ่ะไม่มีรถมานะนะครับเราก็เปิดไฟเลี้ยวขวาครับ แล้วเราก็เปลี่ยนเลนนะครับมาอยู่เลนขวาสุดนะครับแซงไปครับ เมื่อแซง แซงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องหาจังหวะเข้าซ้ายนะครับเราไม่แช่ขวานะเพราะว่าเลนขวาเนี่ยคนเขาใช้ความเร็วนะครับอันตรายครับเราไปขวางทางเขานะครับ มองกระจกข้างครับเห็นไฟหน้าทั้งสองดวงนะครับอ่ะเราก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับเข้ามาอยู่ในเลนกลางนะครับ นี่แหละครับ เราก็ขับไปตามปกติของเราเลยครับ ด้านหน้าเขาเปิดไฟเลี้ยวนะครับ อ่าเขาหลบให้นะครับเพราะขับช้านะครับหรือเขาจะออกข้างทางนะครับแล้วก็ เขาเปิดไฟนะครับเราก็ขับของเราไปครับ นะครับขับของเราไปเรื่อยๆนะครับ ตามองซ้ายมองขวานะครับมอง เลนซ้ายเลนขวานะครับอย่างด้านหน้าทางซ้ายมือนะครับมีกระบะนะจอดจอเข้ามาในเลนนะครับ นี่อันตรายนะครับเพราะว่าเขาไม่เปิดไฟเลี้ยวอะครับเขาก็ออกมาเลยนะครับแต่นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆดูดูพฤติกรรมนะครับว่าเออเขาจ่อ เส้นปะมาเลยนะนะครับเขาทำท่าที่จะเข้ามาเลนเรานะครับ เราเป็นมือใหม่นะครับเราก็ต้องถอนคันเร่งนะครับให้เขาเข้ามานะครับอย่าเข้าไปจี้นะครับเผื่อเขาแซงไม่พ้นนะครับไปเกี่ยวรถสิบล้อนะครับหรือว่าอาจจะสะบัดนะครับรถหมุนนะครับ อาจจะมาชนเราได้นะครับเราก็ต้องให้เขาเข้ามาครับเดี๋ยวเราค่อยไปหาจังหวะแซงอีกทีนึงครับ ถ้าเขาขับเร็วก็ปล่อยเขาไปครับถ้าเขาขับช้าเราก็ต้องหาจังหวะแซงนะครับ ตอนนี้นะครับเรา ขับตามเข้าไปก่อนครับ เนี่ยแหละครับขับรถต่างจังหวัดนะครับต้องหูตาต้องไวครับต้องคาดเดานะครับเนี่ยเขาเขาออกซ้ายไปแล้วนะนะครับออกซ้ายไปแล้วนะครับ แต่ด้านหน้าเขามีรถสิบล้อนะครับผมไม่ชัวร์ว่าเขาจะกลับเข้ามาอีกทีไหมนะครับ เขาชะลอนะครับเอาโอเคไม่เป็นไรนะครับเราก็แซงขึ้นไปครับเรา เราไม่ต้องออกเลนขวานะครับเราก็แซงขึ้นไปครับ จังหวะที่เราเข้าใกล้นะครับรถสิบล้อพี่ใหญ่นะครับ บนถนนนะครับเราต้องดูสัญญาณไฟเขาดีๆนะครับถ้าเขาเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ให้เขาเข้ามาเลยนะครับเพราะว่ารถสิบล้อเนี่ยเขา เวลาเขาจะแซงนี่คือมันต้องจวนตัวจริงๆครับ นะครับ ก็ต้องปล่อยให้เขาแซงไปครับ นะครับถ้าเขาแซงไปแล้วนะครับ เราค่อย ขับตามไปหรือเราค่อยไปแซงเลนขวาอีกทีนึงก็ได้ครับ แต่ก็ต้องดูเลนขวาให้ดีๆนะนะครับถ้ามีรถตามมาเราก็อย่าเพิ่งออกไปครับเพราะว่าขับรถกลางคืนเนี่ย อันตรายครับรถมีทั้งรถวิ่งเร็วมีทั้งรถแช่ขวานะครับ แล้วก็มีบางคันที่ไม่ชอบเปิดให้สัญญาณไฟ นะครับอันตรายนะครับ เราก็ต้องระวังครับ อย่างจังหวะนี้นะครับคันข้างหน้านะครับ เขาขับช้านะ เราจะแซงครับเราดูกระจกมองข้างครับ ไม่มีรถมานะครับนะครับเราเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ เติมคันเร่งไปครับเติมคันเร่งไปนะครับ เติมคันเร่งไปเลยนะครับ เมื่อเติมคันเร่งเรียบร้อยนะครับเราก็ขับนะครับขับไปนะครับ ดูดีๆนะครับว่ามีคันไหนเขาจะแซงขึ้นมาไหมนะครับ นะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับเราก็เตรียมตัวนะครับดูดีๆครับ ด้านหน้านะครับมีสิบล้อทางซ้ายมือนะก็แซงสิบล้ออีกคันหนึ่งนะครับ นะครับแล้วก็ชิดๆฝั่งขวาหน่อยนึงนะครับ เมื่อเราแซงเสร็จแล้วใช่ไหมครับ มองกระจกข้างครับ เห็นไฟหน้าสองดวงเต็ม คันนะครับเราก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับเข้ามาอยู่เลนกลางครับ นี่แหละครับเราก็ขับเลนกลางของเราไปเรื่อยๆครับ การคาดคะเนนะครับ ดูพฤติกรรมของคันข้างหน้านะครับ ก็มีส่วนนะครับเพราะว่าบางคันเขา ขับรถมันนี่เขาขับรถนะครับเขาบางทีเขาไม่ให้สัญญาณไฟเราก็ต้องเดาพฤติกรรมของเขานะครับ ว่าเขาเฉ เขาเบี่ยงไปทางฝั่งไหนนะครับเพราะว่าพฤติกรรมคนนะครับ ถ้าเขาจะออกซ้ายเขาก็จะชิดเส้นปะฝั่งซ้ายของตัวรถเขานะ ถ้าเขาจะออกขวานะครับเขาก็จะชิดๆนะครับเส้นปะ เส้นแบ่งถนนนะครับฝั่งขวาของเขานะครับ นะครับนั่นคือใจเข้าไปแล้วล่ะนะครับเขาก็ค่อยแย่นะครับ บางทีเขาไม่ได้เปิดไฟนะครับเขาก็ ไม่ได้เปิดเราก็ต้องเดาอาการเขาดูครับหรือบางทีเขาเขาชิดๆมาเขาหลับในหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับเราก็ต้องระวังนะครับ อย่างจังหวะนี้นะครับรถตู้เขาขับช้านะนะครับ เราก็มองกระจกขวานะครับ นะครับอยู่รถเขาอยู่ไกลนะ นะครับเราก็เปิดไฟเลี้ยวขวานะครับเข้ามาในเลนนะครับ เมื่อเข้ามาในเลนแล้วนะครับมองกระจกข้างครับเห็นไฟหน้าสองดวงเต็มดวงนะครับ เราก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับเข้ามาอยู่ในเลนกลางครับ นี่แหละครับ สำหรับมือใหม่นะครับลองดูครับ มันถึงจังหวะแซงเราก็ต้องแซงครับ เราต้องหัดแซงนะครับถ้าถ้าเพื่อนๆไม่หัดก็ไม่เป็นนะครับ แต่ทุกอย่างนะครับต้องชัดต้องเคลียร์นะครับ ถ้าอันไหนไม่ชัดไม่เคลียร์ไม่มั่นใจเพื่อนๆอย่าทำนะครับอย่าเด็ดขาดนะครับอันตรายนะครับเพราะเราไม่รู้นะครับ จังหวะนี้นะครับด้านหน้าเขาขับช้านะเนี่ยครับผมวิ่งที่แปดสิบนะครับ เขาขับช้าเขาน่าจะวิ่งแปดสิบเท่ากันนะครับ อ่าคราวนี้เราจะแซงใช่ไหมครับเรามองกระจกขวาครับ อ้าวเผอิญว่ามีรถมานะครับ เราก็ยังไม่ออกครับ นะครับปล่อยให้รถเขาแซงขึ้นไปก่อนนะครับ เราเราดูแล้วนะครับว่าข้างหลังเขานะครับไม่มีรถมานะครับเราเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ นะครับเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ เติมคันเร่งครับ เมื่อเติมคันเร่งเสร็จแล้วนะครับแซงครับ แซงเสร็จแล้วนะครับมองกระจกข้างฝั่งซ้ายครับ เห็นไฟหน้าเต็มคันครับเปิดไฟเลี้ยวครับ นะครับแล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่เลนกลางของเราครับ นี่แหละครับเราก็ขับของเราไปนะครับ ลองดูอีกทีครับ ด้านหน้าขวามือนะครับไม่มีรถมานะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาครับ แซงไปครับ นะครับเติมคันเร่งไปครับ นะครับเราเติมไปก่อนนะครับ ไม่ทราบว่ากล้องจับได้ไหมนะครับด้านหน้ามีรถสิบล้อวิ่งเลนกลางนะครับ เราตามไปก่อนครับ เราเราตามเขาไปก่อนนะครับ ตามรถคันข้างหน้าไปก่อนครับเราอยู่เลนขวาก่อนนะนะครับแล้วก็มองนะครับ มองกระจกมองหลังด้วยนะครับ ว่ามีรถมาจี้ไหมนะครับ ถ้าไม่มีนะครับเราก็ขับตามเลนเลนขวาไปก่อนครับ ขับเลนขวาไปก่อนนะครับ ขับตามไปก่อนครับ จังหวะแซงได้นะครับเราค่อยเข้าเลนกลางนะครับ นะครับ อ้าว ด้านหน้ามีรถช้าอีกคันหนึ่งนะครับ นะครับ นี่ขนาดผมวิ่งแปดสิบนะครับ ผมยังแซง ผมยังจะแซงเลยนะครับก็นะครับเราก็ขับเลนไปก่อนครับ ขับเลนขวาไปก่อนนะครับ ขับตามรถตู้ไปก่อนนะครับขับตามไปครับ ครับตอนที่เราขับตามเราก็ทิ้งระยะนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง ช่วงคันนะครับอ่า หนึ่งถึงสอง ช่วงคันนะครับขับตามไปครับ นะครับขับตามไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้มีรถ รถใหญ่เขาอยู่เลนกลางนะครับเราเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าเราความเร็วเราเยอะกว่าเขานะครับ คิดว่าด้านหน้าน่าจะหมดแล้วมั้งนะครับ เอาละครับคราวนี้นะครับเราก็จะเข้าเลนกลางนะครับ นะครับพอเราแซงขึ้นมาปุ๊บนะครับมองกระจกข้างครับ เห็นไฟหน้านะครับเต็มคันนะครับ ไฟหน้านะครับเต็มคันแล้วก็เปิดไฟนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับเข้ามาอยู่เลนกลางครับ นี่แหละครับ แล้วแล้วเราก็ขับตามไปเรื่อยๆครับ นะครับขับตามไปเลยครับ นะครับ ไม่รู้ว่ากล้องจับได้ไหมนะครับ ด้านหน้ามีมอเตอร์ไซค์นะครับ เขาเข้ามาวิ่งกลางเลนเลยนะครับ อันนี้อันตรายนะครับ เส้นทางหลักมอเตอร์ไซค์เขาเข้ามาวิ่งนะครับ เพื่อนๆก็ต้องระวังนะครับ อันตรายครับ นะครับ เรา ต้องเบี่ยงไปอยู่เลนขวาแล้วละครับ ครับ มองกระจกขวานะครับ มีรถมาไหมไม่มีนะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาครับ นะครับ เปลี่ยนมาอยู่เลนขวาครับ นะครับ ตอนนี้เราเราอยู่เลนขวาสุดแล้วนะนะครับ มองกระจกหลังนะครับ ไม่มีรถตามมานะ นะครับ เราก็ขับของเราไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ หาจังหวะเข้าซ้ายครับ เอาละครับ มองไฟซ้าย มองกระจกข้างซ้ายนะครับ ไม่มีรถนะครับ มีแต่พี่ใหญ่นะครับหนึ่งคันที่เราแซงมาเมื่อกี้นะครับ เราก็เลื่อนมาอยู่เลนกลางครับ เอาละครับ ทีนี้เราก็ขับของเราไปนะครับ ด้านหน้านะครับ มีรถสิบล้อนะครับ พี่ใหญ่นะครับ เขาแซงกันเองนะครับ ก็มีคันหนึ่งเข้ามาอยู่เลนกลางนะครับ ดังนั้น แต่เขาแซงได้เขาน่าจะเข้าซ้ายนะนะครับ รอดูครับว่าเขาเข้าซ้ายไหมนะครับ ถ้าเขาไม่เข้าแสดงว่ายังมีคันซ้ายอยู่ แต่เพิ่นเขาเข้านะครับ นี่เขาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วครับ เข้าแล้วนะครับ เอาละครับ เราก็ไม่ต้องแซงขวา เราก็ขับเลนกลางของเราไปครับ เอาละครับ นี่แหละครับ ก็เป็นการอ่านนะครับ อ่านพฤติกรรมนะครับ คาดคะเนนะครับ ว่าเ เขาจะทำยังไงต่อนะครับ ก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ